สวัสดีครับผมมอสคนบ้าพระนะครับ วันนี้ผมนำพระไม่มีชื่อนะครับ เป็นของหลวงพ่อเต๋วัดสามง่ามนะครับ แบบนี้เรียกว่า กุมารห้อยคอหลวงพ่อเต๋เนื้อว่านนะครับ แบบนี้เล่นหากันราคาสูงนะครับ หลักหมื่น กลางๆถึงแสนตามสภาพนะครับ ท่านใดมีแบบในภาพ ผมยินดีรับเช่านะครับ แบบนี้เลยนะครับ ส่งมาหาผมได้เลยครับเนี่ยครับ ลักษณะพระจะเป็น เนื้อว่านนะครับ นี่ครับ มวลสารจะมีแบบเศษ ระยิบระยับนะครับ เป็นเหมือนเสี้ยนไม้ นี้จะมีแบบ แผ่นทองนะครับ ระยิบระยับนะครับ สังเกตเห็นไหมครับนั่นๆๆเนี่ยครับแผ่นทอง เนื้อจะแบบนี้เลยครับ ผสม คล้ายๆเม็ดพริกไทยเลยครับ นี่ครับมีแผ่นสะเก็ดแผ่นทองระยิบระยับเห็นไหมครับเนี่ยเทคนิคดูนะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนเจอแบบนี้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับ 60,000 บาทถึง 100,000 ส่งมาผมได้นะครับ ขอบคุณครับ